นะครับก็เครื่องนี้เป็น iPhone สิบสอง นะครับที่ลูกค้าทักมาถามเปลี่ยนจอนะครับแต่ว่าช่างดูแล้วนะครับว่าจอนี้คือจอแท้แล้วก็มีการแตกประมาณนี้เอง นะครับถือว่าแตกแตกไม่เยอะนะเดี๋ยวเราจะลอกจอให้เขาดูนะครับ เพราะว่าลูกค้าโทรมาเพื่อที่จะ เปลี่ยนจอปรากฏว่าอ้าว ผมไม่เห็นว่าอ้าวจอเขาลอกได้เงี้ย นี่เป็นท่านที่สองของเดือนนี้แล้วที่ที่ โทรมาคุยเรื่องเปลี่ยนจอกับผมแล้วพอมาถึงปุ๊บผมอ้าวความหมายของผมคือการที่จออ่ะ คือเหมือนอะไรอะภาพมืดไปอะครับ อ่าแล้วก็แบบทัชไม่ได้หรือว่าหน้าจอเป็นรอยดำอย่างเงี้ยนะครับแบบเป็นเส้นเขียวเลยอย่างเงี้ยโอเคผมก็จะเปลี่ยนจอให้นะครับแต่อันเนี้ยเผอิญว่าผมเห็นโอกาสอันนี้เขาเปิดเปิดเปิดทูโทนไว้อะ อย่างจอเนี้ยผมดูว่ายังสวยอยู่ ใช่ไหมครับขาวเลยครับจอมีความขาวนวลมากนะครับดูนะผมก็เลยว่า นี่พอผมแกะออกมาได้ปุ๊บนี่ครับ เมื่อแกะจอออกมาได้ พูดจริงๆนะฮะแกะจอออกมาได้สิ่งที่ผมเห็นคือแบตเตอรี่บวม เพราะอะไรไหมครับแต่วันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับแค่บอกให้ฟังว่าเนี่ยพอแบตเตอรี่บวมลูกค้าเห็นตรงนี้ปะ แบตเตอรี่มันดันจอฝาหลังหลังจอเห็นไหมครับ จะมีรอยซึ่งรอยตรงเนี้ยเดี๋ยวเวลาผมลอกจอให้ให้ให้ลูกค้าในในออนไลน์ดูเขาจะบอกเอ๊ะเขาเห็นรอยนี้เดี๋ยวพอลอกเสร็จมันจะมีรอยนี้อย่างเดิมเพราะว่าเราเปลี่ยนแค่กระจก เราจะลอก โอ ซี ให้เขาเพื่อให้เห็นนะครับอ่ะทีนี้ เราจะไปลอกกระจกกันแล้วนะครับตัวนี้นะ อย่างที่บอกแหละเวลาผมทำคลิปผมบอกว่ามันยังไงก็ไม่เดิมนะแต่ว่าอย่างน้อยคือเราถนอมจอแท้ของเราไว้ก่อนนะครับผม ถนอมจอแท้ของเราไว้ก่อน นะครับอย่างนี้นะครับ นะครับก็คือจอแท้ดีสุดนะครับคือจอมาจากโรงงานอะยังไงก็ดีที่สุดแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราถึงจะเปลี่ยนนะครับพยายามจะรักษาจอแท้ไว้นะครับ เอง นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปเข้า ตู้อบต่อ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ เราเห็นเล็งเห็นว่าเครื่องลูกค้ายังโอเคอยู่ ก็เลยชวนเขาลอกจอเปลี่ยนกระจก OCA ซึ่งวันนี้ผมทำให้ลูกค้าในราคา สองพัน บาท ถ้าใครว่าแพงก็ว่าได้ครับไม่เป็นไรฮะผมไม่โกรธ <laughs> เพราะว่าผมเอา สองพัน อะ <laughs> เคสนี้นะฮะ อย่าเคืองกันเลยนะฮะ ใช่ไหมครับ ลูกค้าดูก่อนฮะ อ่าดูนะอ่ะลูกค้าว่าสีมันเหมือนเดิมไปแล้วครับ ใช่ไหมคือมันมันยังโอเคอยู่ ผมใช้ลูกค้าโทรมาหาผมว่าจะเปลี่ยนจอ แต่ผมบอกเดี๋ยวลอกจอไปก่อนดีกว่าครับนะครับ เพราะว่ายังดีอยู่อะไร
อยู่ตรงนี้
ใช่ไหมฮะ มันเป็นซีลกันนะ ผมแถมให้ลูกค้า เขาบอกตรงนะ ผมซื้อมาแค่แผ่นละยี่สิบห้าบาทเอง ผมแถมได้ ผมไม่ไม่ขาดทุนเท่าไหร่ฮะ ขาดทุนกำไรยี่สิบห้าบาท <laughs> จริงๆ ผม
ค่าเทอมอยู่ไม่ใช่รุ่นเมื่อก่อนเรียนสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นหก
หมื่นหกเลยเหรอ
เออ
ตอนไม่ถึง
สามเทอมใช่ไหม
ตอนหนึ่ง
เรียนสามเทอม ที่สอง
เรียนสามเทอม
อืม
มีซัมเมอร์
เรียนซัมเมอร์ด้วยฮะ
ติดเหรอหรือ
ไม่คนแบบอยากไปสอง ที่ดูเขาก็เป็นอย่างเดียว
โอ้โหก็ออก
ลาออกมาเปิดพอร้านนี้อ้อยถามหน่อย
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ผมขอไปเป็นอันนี้ไม่แท้กับมีรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะ ลูกค้าลอกจอนะครับ เขาไม่ได้จอลอกแล้วครับ เขาจะเปลี่ยน แต่ผมชวนเขาลอกเฉยเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้องรีบทำให้ไวด้วยนะ เพราะว่ามันช้ากว่าเปลี่ยนจอแน่นอนนะครับ แต่ก็ใช้เวลาก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้นะครับ